ทุกคนจำเอาไว้นะครับ วิธีเลิกพนันโดยเด็ดขาด ที่ทำให้เราไม่กล้าเข้าไปเล่นอีกเลย แล้วก็ไม่อยากเล่น คือหนึ่งเราต้องบอกเรื่องราวทั้งหมดที่เราเป็นหนี้ใคร หรือเราเล่นพนัน บอกกับแฟนเราหรือคนที่เรารักให้หมด อย่าเก็บไว้ในใจ แม้แต่สักเรื่องเดียวนะครับ บอกให้หมดสองลบไลน์พนันที่อยู่ในโทรศัพท์ของเราออกให้หมด หรือไม่ก็บล็อกไว้สามจูงมือแฟนของเราไปทำธุรกรรมร่วมคือ เวลาฝากถอนโอนจ่าย ไม่แฟนเราหรือคนที่รักจะต้องรู้เส้นทางการเงินของเราทั้งหมดจำเอาไว้นะครับสี่เวลาเงินออกมากดเงินสดมาไว้กับตัวให้หมดเลยนะครับ เพราะเป็นการยืนยันการกระทำอีกครั้งห้าถ้าเป็นไม่ได้ให้หาอาชีพเสริมทำนะครับ เปลี่ยนโหมดของตัวเองให้ไวที่สุดหกออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เรียกสติสัมปชัญญะกลับมาคืนเจ็ดไปเที่ยวพักผ่อนกายานะครับ ไปเที่ยวกับคนที่เรารักและครอบครัวของเรานะครับ ถ้าใครทำเจ็ดข้อนี้ได้ คุณสามารถเลิกพนันได้อย่างแน่นอนนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ